네 여러분 안녕하세요 สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่Aom yeonna Channel นะคะ ก็วันนี้เราก็จะมาทำคลิปกันหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะคะ ก็เนื่องด้วยอาทิตย์ผ่านๆมาเราก็ตารางงานเยอะนิดหน่อยการบ้านนะคะ แล้ววันนี้ก็มีเวลาว่างมาทำคลิปให้ทุกคนดูสักทีนะคะ ก็คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่มีน้องคนหนึ่ง request เข้ามานะคะ จะเป็นไงก็ ไปกันเลย ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นวัสดุอุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีเป็นตัวห่วงแล้วก็ stopper นะคะ ถ้าสำหรับใครจะร้อยลูกปัดใส่ด้วยนะคะ ก็จะมีลูกปัดแล้วก็เส้นเอ็นนะคะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นห่วงที่เราสั่งซื้อมาจาก Shopee นะคะ แล้วก็จะเป็นตัวห่วงที่ใช้ติดกับโทรศัพท์ แล้วก็ที่ฉายแสง UV นะคะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็น กาว UV ครับ โอเค มาเริ่มกันเลยอ้อแล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นมีดตัดเล็บนะคะ เอาไว้ ตัดเส้นเอ็นตัวนี้นะคะไปเริ่มกันเลย เคสที่เราจะใช้ก็จะเป็นเคสตัวนี้นะคะ ก็คือน้องอาจจะมีอายุไปแล้วนิดนึง แต่เราก็จะมารังสรรค์ให้มันกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งนะคะ โดยการใช้ตัวห่วง2ตัวนี้นะคะ แล้วก็จะติดกับ UV ไปทุกคนคะ อันที่จริงอะตัวห่วงตัวนี้เนาะเขาจะแถมมากับ น็อต มันจะมีน็อตของมันนะคะ ถ้าใครไม่อยากใช้ UV นะคะ ก็ สามารถเจาะเคสตรงนี้ได้แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปข้างในนะคะ แต่ว่าเรากลัวว่าถ้าใส่แบบนั้นอะ ตัวนี้อะมันน่าจะไปขูดกับหลังโทรศัพท์ได้ค่ะ เราก็เลยจะใช้แบบติดเอานะคะ ไปเริ่มกันเลย จะประมาณนี้ละกันเนาะ แล้วเราก็จะเอาไป สแกน แน่นเลยอ่ะ โอเค นั้นต่อไปก็จะใส่อีกอันนึงนะคะ ก็เอามาใส่ตรงนี้ เอาประมาณนี้ละกัน โอเค จากนั้นก็ใช้แสงอีกรอบ นี่ก็ได้มาแล้วนะคะ แน่นเลย แล้วทีนี้เราก็จะมาร้อยลูกปัดกันค่ะ ใช้เส้นเอ็นนี้นะคะ แล้วก็ใช้ห่วงร้อยเข้าไปก่อนเลย แล้วก็จะใส่ stopper ตามลงไปนะคะทุกคน เอาลุน พอได้แล้วเราก็จะใช้ครีมหนีบไว้ค่ะ เราก็จะมาเทียบดูก่อนนะคะว่าตัวนี้มันยาวแค่ไหน ประมาณนี้ โอเค อันนี้ถ้าใครมีเข็มสำหรับร้อยลูกปัดก็จะง่ายกว่านะคะ แต่อันนี้เราไม่มีเราก็เลยใช้มือเนาะ ได้แล้ว ทีนี้เราก็จะใส่เป็นตัวชื่อของ Red Velvet นะคะ วงที่เราชอบนั่นเอง นี่เสร็จแล้วค่ะทุกคน จืด Red Velvet แล้วทีนี้เราก็จะเอามา มัดใส่กับตัวห่วงนี้นะคะ อันนี้เรามัดไปแล้วทบหนึ่งนะคะ แล้วก็มัดใส่อีกสัก 2-3 ครั้งนะคะ โอเค น่าจะแน่นแล้วแหละ เราก็จะใช้มีดตัดเล็บมาตัดตรงเส้นนี้ออกนะคะ เสร็จแล้ว ทีนี้ก็เหลือแค่ตัวห่วงค่ะ เราก็จะมาเทกองกันไว้ เนาะ อะไรแบบไหนกันดีทุกคน เอาแบบชมพูชมพูขาวขาวแล้วกันเนาะ จึ๊บ นี่ได้แล้วค่ะทุกคน ชมพูขาวแล้วก็ตัวนี้ แล้วเราก็จะลองเอามาเทียบกับโทรศัพท์ เราดูนะคะ โอ้เส้นใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวใส่ห่วงก่อนแล้วกันเนาะ ใส่ได้ไหมอะแบบเนี้ย ได้แล้ว โอเค ตัวนี้มันหลุดอีกแล้วนะ เราก็จะไปฉายแสงอีกรอบนะคะ ไปกันเถอะ เย้ทุกคนในที่สุดเราก็ได้แล้วนะคะ หลังจากที่เราทำมันหลุดแล้วหลุดอีกนะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาใส่ตัวนี้ กันเลยนะคะ แล้วเราก็จะใช้ครีม แล้วก็ใช้ตัวนี้ ช่วยงัดนะคะ ชึบ แล้วก็เอามาใส่ กลัวมันหลุดอีกก็ขี้เกียจเอาไปสแกนแล้วนะ โอเค จากนั้นก็ ปิดกับ นั่นไง หลุดจ้า ทุกคนงั้นเดี๋ยวเราก็เอามันใส่ก่อนละกันเนาะแล้วก็ค่อยไปสแกน ใส่อีกที แล้วก่อน งั้นเดี๋ยวเราจะเอา ใส่ไว้ด้วยกันก่อนละกันนะคะ แล้วพอมาร้อยมันจะได้ไม่หลุดอีกทีเนาะ แล้วก็จะมาใส่ตัวนี้ดูนะคะ ชื่อ ขอร้องอย่าหลุดนะจ๊ะ ได้แล้วล่ะแล้วเราก็จะไปสแกน ตัวนั้นใหม่นะคะ โอเค ทาดา ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนนี่เป็นไงสวยไหมคะ <laughs> สวยไหมอะทุกคนเดี๋ยวนะทำไมเราดูแล้วมันแปลกๆวะ แต่ว่าก็น่าจะได้แหละเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็มีแค่นี้เนาะถ้าชอบไม่ชอบก็อย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe ให้ด้วยนะคะไปละค่ะบ๊ายบาย Aom yeonna ไว้เจอกันใหม่นะคะ